ไปเล่นข้างบนนะข้างบนก็เล่นได้นะ
เล่นนะอย่าเล่นข้างบนนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาให้อาหารปลาที่หนองพะแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ไม่ใหญ่ไปถึงนู่นแล้ว เอาอุติ แล้วมือ ไปเล่นหนูกันเจ
นี่ของเล่นชุดใหญ่มากนะครับ มีสองชุดนะครับ
เร็วว่า
เร็วมากเลยพี่ไม้
ตาเราเกี่ยวไป
ระวังหมา
เขาจะไปเล่นอันนี้
เนี่ยเอาให้แม่ประคอง
ไปก่อน
ทางนี้แล้วติเตอร์อยู่นี่แล้ว เออพี่ไม้รอรับเหรอ เย้ เก่งมาก เอมาหนึ่งสองสมาร์ทนะสามลงมาเลย เย้ เอาติเตอร์มา ไปเล่นน้ำตกกันต่อ ไปเดี๋ยวเขาไปเล่นใหม่นะครับ
ไม่ลื่น ไม่ลื่น
ไปกันเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ
ทำไมมันดื้อขนาดนั้นเลยไง
เตอร์ปั้นงูไม่เป็นเตอร์ปั้นเป็นแต่งูสิงหมด
จะลง เออ ไม่ยอมเดินแล้ว หายหายอ่ะแบบได้ยินขำไม่ได้ยินขำอะไรเงี้ย
โอ้ยน้ำต
น้ำตกแม่พูนใช่ไหม
กน้ำจุด โอ้ยแขนจะหักแล้วเนี่ย
ไม้ข้ามป่าแล้ว ตะพูน
ยาวเลย
สงสารยายด้วย
ไม่ไม่ขึ้นตรงนู้นตรงนู้นได้
ไม่หนู
เด็กกินรีสอร์ทเดี๋ยวค่อยเล่นกัน
อยู่ได้เลยนะ
ได้เล่นเลย
ได้ได้เลยนะ
ได้
เอ๊ะ เรียนตาฟ้า
เย็นสบายเลยเหรอ ทำไมน้องไง
เขาจะเอาอีกอ่ะเอามาให้ทำไมเอ๊ะ พ่อหนูฟันไว้
กลับแม่เลยเหรอ
เขาอยากเอาไว้ข้างบน
อะไร
น่ะอย่าเล่นข้างบนนะ เขาอยากเล่นข้างบนตูด
เอาเลยเดินมาเลย
ดูอย่างนี้นะมาแค่นี้นะ
เป็นไงบ้างพี่ไม้ น้ำลึกไหมครับ โอ้ย
น้ำน้ำ
น้ำเย็นไหมคะ
เย็น โอ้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 ดีเลยนะอีอูอี
ตอนนั้นพูดพี่ไม้ดิ คะ พี่ไม้ทำไมอยู่คะ
เราทำ ล้างอยู่ค่ะ มันต้องใช้เรือนี่จับกระลานว่าอยู่
สมาร์ททำอะไรอยู่
กระลานว่าจับปลาอยู่
กำลังว่าจับปลาอยู่เหรอ ระวังน้ำเข้าปากนะ
ห้องน้ำก็ได้
น้ำกินไม่ได้นะสกปรก
นะคะกัน
ไหนว่าน้ำยังไง
ไปไป
ก้อนใหญ่เลยเหรอ
โอเคด้วยเจอก้อนใหญ่แล้ว
โอ้ยจะยกกันไหวหรือเปล่าช่วยกันได้ไหม ระวังทับขานะ
โอ้ อยากไปใช้
<laughs>
ว้าวว้าว
ก้อนมันใหญ่มากเลยใช่ไหม
มา จะซื้ออะไรจะซื้ออะไร
โอ้ยทำไมได้หลายอันเลย
เจ๊ปู เยอะพ่อซื้อก้อนหินอันไหนก้อนหินอันนี้ไหมเอาไหน
เอา อันนี้
เอาไหน
เอาอัน นี้
โอเค อยู่ที่คนลาเลย
ไหนความร้านเลยไหม อันนี้น้ำตกแม่พูน โอ้น้ำเย็นเลยลงมา หนาวไหม
หนาว หนาวมาก ไม่มานี่เปล่า เฮ้ย เอาอะไรค่ะ
ผมย่าว่ามีห้าร้อยขา นี่ก็ได้ขา ย่า
เป็นไงบ้าง
โอ้ยหนาวอ่ะ
สุดยอด ก็ลงว่าขา
เอาไป
มาไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว น้ำลึกน้ำลึก
พี่คือตัวหนูเลยหนูก็เราก็ด้วยเราเลยเลย
ไประวังมีปลานะ ไประวังมันว่ายไม่ได้อะพ่อ มีปลาเปล่า ตัวลอย
ลอยเหรอพี่ไม้
มาระวังตัว เป็นไง
มาลอยเปล่า
มันลอยลอยมาจม
เออมันลอยอะมันลอย
เออ
ลอย
มา
เรื่อยๆสิ
เล่นต่อต่อใช่ไหม
เนี่ยลึกไม่ถึงแน่
พี่ไม้ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไวมาก
ไม่ไหวยืนเลยนะคะ
เออ
ได้
เท่จริงๆ หนาวหรือเปล่า
วันนี้สี่เหลี่ยม
ดำน้ำอ่ะไป
ดำน้ำ เอามาจากไหนเนี่ย
นี่ได้แล้ว เยอะไหมว้าว สบาย
โอ้ทำไมได้ใบไม้เหรอ
อยากได้ไม้ไม้อะแต่หนูยังไม่ได้เลยแล้วก็สีดำของเราไปเหมือนกัน
โอ้ยของสมาร์ทใบใหญ่
เราอยู่ในน้ำเรากำลังว่ายน้ำ
ว้ายจะไปไหน
โอ๊ย
ใส่ใส่ได้ไง
ไม่เอา
ว้ายไม่มันก็ต้องใช้ เพราะว่าเราได้ไม้ใหม่
เปียกแล้วเนี่ยแม่เปียก
ต้องไปเราเนี่ยเหรอเนี่ย
น้ำสวยใสมากเลย
แกได้เหรอเนี่ย
<laughs>
มันเลยนั่งยิงมาอะไรเนี่ยเละเทะมากินกันดีเถอะ แต่ทำไมไปไหนมาไปหาพี่ปานพี่ทีมเหรอ
ใช่
หนูอยากไปอ่ะ ลองน้ำลึกนะ
เล่นอะไรอยู่อะลูก ขนม
เจ๊แตงโม
ต่อสูงหรือเปล่า จะสูงได้แค่ไหนเนี่ย
เจ๊เจ๊ ใครจะกินพิซซ่ามั้งจ้า
เนี่ยนี่ก่อน เออ จะมายกสิยกสิ
ไหนมายกดิไหวเปล่า
หนึ่งสองสาม เออยกสิ
หนักใช่ไหม
หนึ่งสองสาม ช่วยกันช่วยกันสามคนช่วยกัน หนึ่งสองสามอึ๊บ
น้ำเป็นพอเลยพอพอพอแล้วโอเคแล้วก็มาจานแล้วก็
ไหวไหม
ทอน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  โอ้ย
ได้ไหม
ได้ เย้
โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
ดาวกู จานกาแฟ ไม่กด